สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คิดใหม่ Mindset พื้นที่ที่จะช่วยให้คุณเปลี่ยนความคิด และเปลี่ยนชีวิตไปพร้อมกัน วันนี้ผมอยากชวนคุณมาพูดถึงสิ่งสำคัญ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมหลายครั้ง เราพยายามเต็มที่แล้ว แต่ชีวิตยังไม่ก้าวหน้า บางทีไม่ใช่เพราะสิ่งที่คุณยังไม่ได้ทำแต่เป็นเพราะสิ่งที่คุณยังทำอยู่ และสิ่งเหล่านั้นกำลังฉุดรั้งคุณไว้ หัวข้อของวันนี้คือ 10 สิ่งที่คุณควรหยุดทำถ้าอยากก้าวไปข้างหน้า ผมอยากให้คุณฟังอย่างตั้งใจ แล้วลองถามตัวเองว่า ตอนนี้คุณยังติดอยู่ในข้อไหนบ้าง ข้อที่ 1 หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น การเปรียบเทียบคือขโมยความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คุณอาจเห็นเพื่อนมีรายได้มากกว่า เห็นคนอื่นมีบ้าน มีรถ มีชื่อเสียง แล้วคุณก็เริ่มถามตัวเองว่าทำไมเราถึงยังอยู่ตรงนี้ ความจริงคือ ทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง การไปเปรียบเทียบคือการเอาพลังงานชีวิตไปทิ้งเปล่า ขงจื้อเคยกล่าวว่า อย่ากังวลว่าคุณจะเดินช้า จงกังวลเพียงแค่คุณหยุดเดิน ดังนั้น หยุดเปรียบเทียบ แล้วเริ่มเดินบนเส้นทางของคุณเอง ข้อที่ 2 หยุดหาข้ออ้างให้กับความล้มเหลว คุณเคยไหม ที่ล้มเหลว แล้วรีบหาข้ออ้าง ฉันไม่มีเวลา ฉันไม่มีทุน ฉันไม่มีคนสนับสนุน ข้ออ้างอาจช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นชั่วคราว แต่ข้ออ้างไม่เคยพาคุณไปข้างหน้าได้จริง ทุกครั้งที่คุณบอกตัวเองว่าไม่ได้ คือคุณกำลังปิดประตูโอกาสด้วยมือของคุณเอง ความล้มเหลวไม่ใช่ปัญหา แต่การหาข้ออ้างคือกับดักที่ทำให้คุณติดอยู่ที่เดิม ข้อที่ 3 หยุดผัดวันประกันพรุ่ง หลายครั้งเรารู้ว่าควรทำแต่เราบอกตัวเองว่า เดี๋ยวค่อยทำแล้วเดี๋ยวนั้นก็กลายเป็นพรุ่งนี้ พรุ่งนี้กลายเป็นสัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้ากลายเป็นปีหน้า คุณรู้ไหมครับ ศัตรูที่อันตรายที่สุดของความฝัน ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือการไม่เริ่มสักที ทุกครั้งที่คุณเลื่อน คุณกำลังขโมยโอกาสจากตัวเอง ดังนั้นถ้าอยากก้าวไปข้างหน้า หยุดผัดวัน แล้วเริ่มลงมือเดี๋ยวนี้ ข้อที่ 4 หยุดอยู่กับคนที่ทำให้คุณหมดพลัง ลองมองรอบตัวคุณดูครับ คนที่คุณใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ด้วย เขาเติมพลังให้คุณ หรือดึงคุณลง ชีวิตเราเหมือนฟองน้ำ เราจะดูดซับพลังงานจากคนรอบตัวโดยไม่รู้ตัว ถ้าคุณอยู่กับคนที่เต็มไปด้วยความลบ คุณก็จะเริ่มมองโลกในแง่ลบ ในทางกลับกัน ถ้าคุณอยู่กับคนที่มีพลังบวก คุณจะเริ่มเชื่อว่า คุณก็ทำได้เหมือนกัน ดังนั้น หยุดให้เวลากับคนที่ดึงคุณลง แล้วเลือกอยู่กับคนที่ทำให้คุณเติบโต ข้อที่ 5 หยุดกลัวความผิดพลาด ความกลัวคือกรงขังที่มองไม่เห็น หลายคนไม่กล้าลอง ไม่กล้าเริ่ม เพราะกลัวว่าจะล้มเหลว แต่คุณรู้ไหมครับ ทุกคนที่ประสบความสำเร็จต่างเคยผิดพลาดทั้งนั้น ซุนวูเคยกล่าวว่า ผู้ที่ไม่กล้าเสี่ยงจะไม่มีวันชนะ หยุดกลัวผิดพลาด เพราะทุกการล้มคือบทเรียนที่จะทำให้คุณฉลาดขึ้น ข้อที่ 6 หยุดยึดติดกับอดีต หลายคนยังคงถูกอดีตรั้งไว้ ความผิดพลาดเก่าๆ ความเสียใจที่ย้อนกลับไปแก้ไม่ได้ แต่ความจริงคือ อดีตไม่มีวันเปลี่ยน สิ่งที่คุณควบคุมได้ มีเพียงปัจจุบันและอนาคต ทุกครั้งที่คุณหันหลังมอง คุณกำลังพลาดโอกาสที่จะก้าวไปข้างหน้า หยุดยึดติดกับอดีต แล้วหันมาใช้ปัจจุบันสร้างอนาคตที่ดีกว่า ข้อที่ 7 หยุดทำสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับเป้าหมาย คุณบอกว่าคุณอยากสำเร็จ แต่ทุกวันคุณใช้เวลาหลายชั่วโมงไปกับสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับเป้าหมาย ความจริงก็คือ ชีวิตเราถูกสร้างจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำซ้ำทุกวัน ถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ คุณต้องหยุดพฤติกรรมเก่าๆ ที่ไม่สอดคล้องกับเป้าหมาย ข้อที่ 8 หยุดโทษโชคชะตา แต่ไม่ลงมือทำ บางคนบอกว่าชีวิตฉันไม่ดี เพราะโชคไม่เข้าข้าง แต่ในความจริง สิ่งที่กำหนดอนาคตคุณไม่ใช่โชค แต่มันคือการลงมือทำ โชคดีอาจพาคุณไปได้สักระยะ แต่การลงมือทำเท่านั้นที่จะพาคุณไปได้ไกล หยุดโทษโชคชะตา แล้วเริ่มสร้างเส้นทางด้วยมือของคุณเอง ข้อที่ 9 หยุดใช้ชีวิตเพื่อให้ทุกคนพอใจ คุณไม่สามารถทำให้ทุกคนรักคุณได้ ไม่ว่าคุณจะพยายามมากแค่ไหน การใช้ชีวิตเพื่อให้ทุกคนพอใจ สุดท้ายคุณจะเสียตัวตนของคุณเอง จงหยุดเอาความสุขของตัวเองไปผูกกับสายตาคนอื่น แล้วเริ่มใช้ชีวิตตามที่หัวใจคุณต้องการ ข้อที่ 10 หยุดบอกตัวเองว่าฉันทำไม่ได้ คำพูดที่อันตรายที่สุด คือสิ่งที่คุณบอกกับตัวเอง ทุกครั้งที่คุณพูดว่า ฉันทำไม่ได้ คุณกำลังปิดประตูโอกาสก่อนที่มันจะเริ่มต้น ความจริงคือ ไม่มีใครรู้หรอกว่าคุณทำได้หรือไม่ได้ จนกว่าคุณจะลอง ดังนั้น หยุดบอกตัวเองว่าไม่ได้ แล้วเปลี่ยนเป็น ฉันจะลองดู นี่คือ 10 สิ่งที่คุณควรหยุดทำถ้าอยากก้าวไปข้างหน้า ทุกข้ออาจดูเรียบง่าย แต่ถ้าคุณทำได้จริง ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เพราะบางครั้ง ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณทำเพิ่ม แต่มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณหยุดทำ ผมอยากให้คุณลองเลือกมาสักหนึ่งข้อ แล้วเริ่มหยุดมันตั้งแต่วันนี้ ขอบคุณที่รับฟัง คิดใหม่ Mindset อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆ แล้วพบกันในตอนต่อไปครับ